สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้กลับมาพ้อกับช่องพาแซ่บ ชวนชิมของอีกแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้พามากิน ตำส้มตำกุ้งสด มีผักลวกนำ มีเห็ดลวก มีแรดิชมีอันนี้ถั่ว ลันเตาขนมเส้น หอมลวกผักลวกกินกับผักลวกจ้ะมื้อนี้โอ้ย คืออยู่ไกลแฮงแท้มาจากแซ่บๆนำกันจ้าขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคน มื้อนี้กะ วันศุกร์เนาะมื้ออัดกับวันศุกร์กำลังสิไปกินข้าวนอกบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่า กะมันหิวก็เลยกินก่อนถ้าไปกินเรานอกบ้านอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็กินได้อยู่ ก็เลยกินมาจากแซ่บๆนำกัน อยู่เยอรมัน ไปกินข้าวนอกบ้านกับสามีมันคือหน้าที่พี่น้อง บ่ได้อยากไปดอก คันอยู่เมืองไทยไปกินได้เสมอ วันนี้บ่ฮู้สิกินหยังกินได้แต่อาหารอิตาเลียน สเต็กก็พอกินได้แน่ บ่ค่อยอยาก ต้นหอมลวก กวางตุ้ง เขาเรียกอิหยังนะ อิหยังนี่นะจำบ่ได้ <coughs> เขาเรียกอิหยัง กวางตุ้งจีนบ่แม่นบ่ มาจ้ะ ว่า รู้สึกว่า กระดาษทิชชู่ รู้สึกว่า โต๊ะมันเอียงมาทางพี่ น้ำมันเลยมาอยู่นี่เบิด มา กุ้งสด แซ่บ เห็ด บ่ฮู้สิเฮ็ดเมนูหยัง เอามาลวกกินกับตำบักหุ่งเห็ด เห็ดเข็มทอง เป็นหยังเฮาก็ต้องมากินตำบักหุ่งนำบักหุ่งขนมาแต่ไทยได้เดือนหนึ่งอะพี่น้องทันได้เน่าดอก เหลืออยู่ประมาณหน่วยครึ่ง มันนี่มัดหัวจุก เห็ด เลิศ วันศุกร์ก็ มีกิจกรรมก็ไปกินข้าวนอกบ้านแน่พี่น้องจ้า ไปกินเป็นหน้าที่ของภรรยา แซ่บเผ็ด เห็ดใส่กัน บ่เป็นขนมเส้นนี่เห็ดเข็มทอง แซ่บเข้ากัน ใส่แครอทหลายๆบ่เน้นเส้นบ่ฮุงจ้ะ หวานมากกวางตุ้งจีนลวก มาจากแซ่บๆน้ำกัน ใครชอบคลิปหนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยจ้ะ มื้อนี้ก็แต่งแบบ หน้าแบ๊วๆจักแบ๊วบ่บุ ไปถ่าย TikTok มา ใส่บักถั่วนำอยากกินแบบมันๆมีเม็ดแอลมอนด์แล้วก็ถั่ว แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เข้ากันมาก มันมาก สีคือสีบ่เผ็ดแต่ก็เผ็ดได้พี่น้อง แอลมอนด์ แซ่บ มาจ้าแซ่บๆน้ำกัน พากันได้ยังกินข้าว ถั่วลันเตาอยู่เมืองไทยเลย บ่ค่อยกินดิบเลย กินแต่ผัด สุกๆอ่ะ พอมากินดิบกะ มันได้อยู่เลย มันหวาน ปาปายาสลัด ชอบมาก ว่าจะเอาเห็ดตำใส่บะฮุง ยันเดี๋ยวบ่เห็นตัวใดเส้นบะฮุงตัวใดเห็ดเข็มทอง เอาลงไปคือเดี๋ยวบ่เห็นละ ยุ้มใส่กันหมดเนาะมันไปหม่องเดียวกันหมดเลยพี่น้อง มาจ้ะ หวาน ส่วนหอมหยัก ลวกกับหวานกินสดกับเผ็ด เฮีย ลวกก็หวานกินสดก็เผ็ด เผ็ดแบบเผ็ดแบบหินดัง อยากกินปลาแซลมอนแห้ง พอสิไปหาซื้อ เดี๋ยวจักมือนี่แหละ จักสิมีขายบุโซนไลเขาจะขายในหนาฮอนแบบครึ่งโตพี่น้อง ร้าน มันถือ เขาซื้อในร้านใหญ่ก็มีอยู่มีแบบ น้อยๆแต่ก็แพง ลมออก มาสิย่อยท่านไปกินเขานอกบ้านบ่จ้ะ กุ้งเล่นน้ำก่อนนะจ๊ะทุกคน หวาน เสียงเป่งๆไหมล่ะ แสดงว่า6 โมงแล้ว ก็จะเหลือไปประมาณชั่วโมงครึ่งในการย่อยอาหารค่ะทุกคน เริ่มจะไม่เนียงอ่ะ เฮียว่าเริ่มเถอะมีแดดแน่นอน <laughs> คลิปกินก็ต้องธรรมดา แซ่บ กุ้งสดอร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้องมาได้จ้ะ จุดจัดจุดจัด ถั่ว บ่แม่นแต่ตำบักหุ่ง อาหารเสริมอีก ข้าวปุ้น เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ถ้าลวกใหม่มื้ออื่น เน้นกินแบบตำบักหุ่งหมดดีกว่า มัน แซ่บเลย ขอโทษขออภัยพี่น้อง มัน ไข่2 อาทิตย์หลังแต่มานี่ท่านได้เศร้าไข่อยู่ เป็นโรคภูมิแพ้อยู่นี่ก็อยู่ยาก เฮ็ดคลิปเนาะพ่อได้มีเงินมาเขาเนี่ยสิ่งนี้ก็ไปอยู่ไทยขึ้น <coughs> บอกแล้วก็ไอโลด เราไปหาอาหารเสริมมากินหรอก กินกุ้งสดให้เบิด กี่นาทีแล้วนะ แต่มันโดน มันไม่ใช่ดอก มีข้านตัด กุ้งสดยั่วๆจ้า แบบ เขาไปกินข้าวหนองบ้านเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเมนูที่แบบว่า กินข้าวเลยได้กินอาหารฝรั่งแล้วกลับมาหอดเมื่อกับสิตำผมกินนี่เรา มันมีความเลี่ยน เส้นบะฮุงก่อน ประหยัดแต่อยู่ดอก 2-3 เดือนบ่ได้ซื้อบะฮุงพี่น้องจ้าคนแต่มาไทยได้3หน่วยถือตำรวจตรวจอยู่ แต่ว่ากะ หลอดไม่ได้ บ่ได้เอาอย่างมาหลายเขาก็ซื้อต้นสัตว์ เขาก็เลยปล่อยมาแล้วอะ คิดว่าดอกอะ กวางตุ้งจีนลวกนี่มัน แซ่บกว่ากินสด หวาน สดมาอีกแล้ว ใส่กุ้งหาลูกโตป่ะ มาจ้ะ ผู้ใดกินตำบักหุ่งหมด ผู้ใดมาลองกินตำบักหุ่งหมด แซ่บ พริกแก้เผ็ด เหมือนท่านหรือว่าน้ำดอกไม้ตัวนี้ว่าตายถิ่มใจ ไม่พริก แก้ว ตากไปปลูกบ่ หน้าฮ้อน เกิดบ่วะ เป็นตากไปปลูกได้ล่ะได้ไอเดียล่ะ ตากไปปลูกด้วย กินของเผ็ดนี่ กินไปกินมาก็ล่มออก นักเป็นแนวใด กินเสร็จก็ต้องเอาผักไปล้างน้ำก็ซับให้แห้งแล้วไปแช่ตู้เย็นต่อถ้ามันลงน้ำตำบักหุ่งแบบนี้นะ ไม่งั้นมันสิเน่า ผักบางอย่าง ยามสิกินจะค่อยล้างคันบ่กินจะล้างเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เน่าด้วยเน่าเลย บางอย่างนะคะ กินรักสะอาดมากก็ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้คือมันเน่าเร็วเถอะ อย่างเช่นต้นหอม ผักชี ผักไทยหลายๆพวก แมงลงแมงลัก กินแต่บักทั่วเนาะข่อยก็เด้อ อิ่ม เดี๋ยวเก็บท้องมาไปกินข้าวนอกบ้านกินบ่หมดถึกด่าอีก คิดว่าถ้าบ่มีหยังผิดพลาดก็สิออกไปกินข้าวนอกบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวหนูก็สิเก็บคลิปบรรยากาศว่าเฮาสิได้ไปกินหยังต่ออีก ใช้เวลาซอยย่อย <coughs> ชั่วโมงครึ่งจ้ะคิดว่า ใช้เวลาย่อยชั่วโมงครึ่งได้กลับไปกินอีก บ่มีจอยบอกเลยเดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้นะคะถ้าเป็นไปได้ค่ะถ้าได้ออกไปถ้าบ่มีหยังเกิดขึ้น มื้อนี้ก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะอยู่เป็นหมู่กันดนๆนะคะมื้อนี้ก็ไปแล้วมื้อหน้าสิพามาแซ่บหยังต่อก็ รอติดตามชมมื้อนี้ไปแล้วค่ะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด็กๆถึกเบอร์สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ